บาดแผลกลางหลังเป็นความอับอายของนักดาบ เยี่ยมยอด ก็นะสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาอยู่กับผมโชกุนนะครับแล้วก็ยาหยีกำลังเชียร์ในพื้นที่อยู่นะครับแล้วก็
คนที่พามานั้นจะสนุกหรือไม่แต่คนที่โดนพามานั้น
มีนานะครับ
ไม่สนุกด้วย
นักเลงอย่างฉัน ขโมยได้ครั้งละพันนะฮะซึ่งวันนี้เราก็แต่งตัวมาในธีมนักเลงนะซึ่งมีนาก็เป็นนักเลงนะคือมันเริ่มแรกจากมีนาแหละแล้วจากนั้นยาย่าก็เอาตามแล้วผมก็เอาตามครับได้แล้วครับแล้วก็เลยเป็นแก๊งนักเลงกันนะซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรนั้นก็คำตอบก็คือทำให้เช้าก่อน
เราแก๊งหัวไม้ไหม
นะฮะ
ก็คือเราจะมาทำอาหาร
ขออนุญาตทำให้เช้าก่อนเลย ก็นะฮะซึ่ง ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับมีนาเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวนี้กันนะครับที่เราบอกว่าจะรีวิวนะเป็นอีกหนึ่งอันที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่ในเวอร์ชันหิมะนะครับนี่เวอร์ชันหิมะก็คือธงก่อสร้างนั่นเองนะครับซึ่งมันก็ใช้คู่กับแปลนก่อสร้างที่แบบเราได้มาจากการขโมยเอ้ยไม่ใช่การซื้อนะครับใครขโมยไม่มีนะครับ เป็นนักเลงอย่างฉัน <laughs> นะซึ่งวันนี้เราก็จะมาใช้กันดูนะครับซึ่งวิธีใช้ก็ ค่อนข้างจะง่ายนะก็คือปักธงก่อนปักธงแบบ Free Fire ดื้อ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 ไม่ใช่คนละปักธงนะแล้วก็เอาแปลนเข้าไปแปะ นี่นะครับ
ปักกิ่งปักกิ่ง
ซึ่งนี่นะครับก็จะเป็นแบบเหมือนหอคอยที่แบบเราเห็นในหมู่บ้านนะครับที่ผมเคยบอกว่าเฮ้ยอยากเอามาอยู่ที่บ้านจังเลยนะครับเราก็สามารถเอามาอยู่ที่บ้านได้โดยวิธีนี้นั่นเองดูสิครับ
เอามาอยู่ที่บ้านตอนแรกเขานึกว่าเธอจะขโมยมันมา
ใครจะไปเลื่อยมันเราใครจะไปขุดทั้งบ้านแล้วก็มาต่อไปที่นี่แหละก็ใช้แปลนเลยสิครับซึ่งหอคอยนะครับที่ผมแบบโอ้อยากได้ที่สุดเลยนะครับก็ทำมาจากไม้นะครับซึ่งไม้บันไดอะไรเงี้ยแล้วก็ปลอมใช่เป็นหอสังเกตการณ์วันนั้นนะครับ
หอสังเกตการณ์
มามีนะ เดี๋ยวเรา แบ่งกันทำไหม
เขาจะไปแถวป่าตรงนี้เขาจะตามหาอะไร
ไอ้ ตอนนี้มาในตัวเต็มเลย
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวมีนาตอนนี้มีนาไปเอาไม้จากบ้านยายหยีก่อนเอ้ยในตัวมีนามีไม้เท่าไหร่
ตอนนี้ ในตัวยังมีอยู่เลย
มีเท่าไหร่หรอ
สองกองกับอีก16อัน
โอเคงั้นค้าเป็นไม้ก่อนเลย2กองกับอีก16อันโอ้เยอะเนี่ย เยอะกว่าเราอีกเนี่ย นะฮะก็จะประมาณนี้แล้วก็แบบไล่ตามแปลนเลยนะครับนี่ก็เป็นไม้เป็นไม้อันนี้
ถ้าอยากได้ไม้24อันก็มาเอาที่โรงเก็บไม้นะจ๊ะ
ก็จะประมาณนี้ เหมือนคล้ายๆนะครับเหมือนโหมดเลยนะโหมดบ้านนี้เลยนะครับที่แบบทุกคนจำได้ไหมครับที่แบบมันจะมีโหมดบ้านสวนใช่ไหมครับมานั้นมีนาเดี๋ยวมีนาไล่ขอบเลยมีนาเห็นขอบที่แบบเป็นแบบสีนี้ไหม
โอเคได้ละ
เห็นขอบที่เป็นสีนี้ไหม
ครับแค่นี้
นั่นแหละทำตามขอบเลยแบบไล่ตามขอบอะขอบที่เป็นสีไม่ใช่สีอันนี้อ่อนนะเป็นสีเข้มอะเข้มสุดอะ
ตอบมาเลยตอบมาเลยตอบมาเลย
จัดไป
เข้มที่สุดเลยนะฮะ
แล้ว ได้ละ
รู้สึกเหมือนเราจะทำผิดเนี่ยอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นสีอันนี้ก็จะเป็นของไม้ ส่วนเนี้ยก็จะเป็นของลูกกรงเขาจำได้อยู่ตอนนั้นที่เราไปเห็นเขาไปดูแบบอย่างมาที่แบบชาวบ้านเขาแบบจะมีตรงที่อันนี้เขาจะทำเป็นลูกกรง เนี่ยเฮีย มานี่อ่ะลองเอาลูกกรงมาวางปึ๊บเอ้ยเดี๋ยวนี่เป็นบันไดไม่ใช่ลูกกรง ปึ๊บลูกกรงก็ไอ้นี่ครับ นี่ครับลูกกรงเราปึ๊บ ปึ๊บก็จะยากนิดนึงนะครับก็มันแบบการกะระยะก็ค่อนข้างยาก เลยนะครับ ซึ่งลูกกรงเราอาจจะไม่พอเดี๋ยวมีนาต้องไปคราฟใหม่ซึ่งที่นี่ไม่มีโต๊ะคราฟมีนะ มันต้องกลับไปที่อันเนี้ยกลับไปที่โรงเก็บไม้น่าจะมีอันนี้สุดละแล้วให้มีนาขับลูกกรงมานะ เขาว่าป่าน่าจะควรทำเสียงเศร้ามากกว่าเธอนะ <laughs> เพราะว่าบท acting นี้ต้องเป็นของป่านะ
ไม่ไหวแล้ว
โตครับมาแล้ว
ไม่ตัดใจ
ฟังไว้ดี
ขนาดคนตัดยังร้องไห้ขนาดนี้ป่าจะร้องไห้ขนาดไหน นั่นดิ
โตครับอยู่ข้าง
มา
ไม่เป็นไรเขาจะตัด
นอก
ชาวบ้านมองแรงตัดต้นไม้ที่เลทรายก็ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นต้นไม้ใหญ่เหมือนกันแต่ไม่ใหญ่เท่าป่าสนเนาะเอ้ยป่าสนว่ะป่าดงดิบนะครับถ้าจะตัดให้คุ้มค่าเนี่ยก็ต้องเป็นป่าดงดิบดีกว่าที่สุดนะครับ
ป่าตรงนี้ เพราะป่าตรงนี้มันอ๋ออุ้ยมีป่าคนด้วย
เอื้อไม่พอ ไม่นะ
อะไร
มีนา อันนี้พอมีนารีบเอาไม้มาเร็วแล้วครับลูกกรงมาด่วนๆ เป็นจีบไปสนีจ๋าเลยลูกกรงอยู่ไหน นะครับอ้าวตรงนี้มีนาก็ต่อแล้วเหรอดีมากเดี๋ยวเราจะต่อบันไดขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อเติมข้างบนกันนะครับ ชั้นต่อไปเรามาถึงชั้นต่อไปแล้วมีนาว่าไงสวัสดี
เอา
เอา
ฮะ
วางผิด
วางผิด
อ่า
วางผิดตั้งแต่รั้วแล้วเหรอรั้วไง
ไม่
รั้วไม่ควรวางนะเอารั้วออกก่อนใช่เหรอ
ไม่
ลองออกไปดูมุมข้างนอก
ใช่เหรอมีนะ
ต้องดูจากมุมข้างนอก
ต้องดูจากมุมข้างนอก
ไม่ใช่มั้ง
นี่
ไม่ใช่มั้งมันเป็นหอสังเกตการณ์นะเราว่าไม่คุ้นเลยต้องเอานี้ออกน่าจะใส่แค่ข้างๆแหละ อาจจะไม่ผิดอะใส่แค่ข้างๆ เนี่ยต้องเอาออก
ถ้ามันใส่อย่างนั้นจริงๆนะ
ตึ๊บ
ถ้ามันใส่อย่างนั้นจริงๆนะ
ตาม
จริงเหรอ
ใช่ตามสี่บล็อกที่มันอันเนี้ย
ตามใช่ตามสี่บล็อกที่มัน
แบบมันอะ
ดูดิ
แบบมันอะ
ฮะ มีชั้นต่อไปอีกเหรอ หรือว่าไงอันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้ไม่ใช่หอสังเกตการณ์แล้วมั้ง
ไม่ใช่แล้
<laughs> เฮ้ยเราดูหน้ามีนาโผล่มา
ว มันไม่ใช่หอสังเกตการณ์
มันไม่ใช่หอสังเกตการณ์
คืออะไรอ่ะเดี๋ยวดูแป๊บมันบอกว่าอะไร ไม่ใช่นี่อันไหนวะ แปลนหอธนูก็หอสังเกตการณ์หอธนูแหละถูกแล้วแต่ว่า อะไรวะ
แปลกว่ะ
แปลกว่ะ
กูงง
แต่ไม่เหมือนเดิมนั่นแหละ
แต่ไม่เหมือนเดิมนั่นแหละ
โอเคแปลนเดิมเลยตรงนี้เรียบร้อยแล้วโอเคทีนี้เหลือชั้นสุดท้ายมีนาชั้นบนสุด
อืม
อืม
นี่คืออะไรวะ บนสุดคือเหมือนจะเป็นอีกชั้นหนึ่งหรอ
ขึ้นไปไงดีเนี่ย
ขึ้นไปไงดี
นั่นดิ
มันไม่ใช่ชั้นสองหรอกมั้งมันน่าจะเป็น
มันไม่ใช่ชั้นสองหรอกมั้งมันน่าจะเป็น
เอ้ยไม่อันนี้ไม่ใช่ชั้นจริงอันนี้แค่นี้เฉย น่าจะต้องต่อขึ้นไปอีกทีนึงไอ้ข้างบนอ่ะชั้นจริง
อือฮึ
อือฮึ
เพราะงั้นตรงนี้ก็ต้องใส่อันนี้ขึ้นไปอีกอย่างนี้
ต่อไม้ต่อเชือกต่อเชือก
เอ๊ะไม่ใช่
ต่อไม้ต่อเชือกต่อเชือก
โอเคอย่างนี้แล้วก็ต่อขึ้นไปอย่างนี้
อืม
ลายล้างบ้าบอ
จะรู้สึกตาลาย
รู้สึกตาลาย
ยังไงเนี่ยตาลายเหมือนกันเนี่ยงงงงงงงเข้าไป อ๋อ อ่ะงี้
เออ
อ่ะ งี้อีกหนึ่ง
เออ
อีกหนึ่งอ่ะแล้วก็ต่องี้ปึ๊บ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับเราก็ทำตามแปลนเพราะมันตาลายเหลือเกิน ใช่มันตาลายเหลือเกิน ไม่รู้อันไหนผิดอันไหนถูกแล้วอ๋อ
อะไรเหรอ
ไม่มีนาดันเขาตก เยี่ยม
ดูออกมาเป็น
ย่าเจอวิหารสองหัวครับทุกคนเย้งูขนก
อืมก็ดูออกมา
เราจะได้มีต้นไม้โลกอีกอันหนึ่งแล้วครับเย้
ก็ดูออก
ต้น
โอ้โน่ไม้หมดอีกแล้วเดี๋ยวไปเอาแป๊บ โค ใหญ่จริง
จะออกไปเติมต่อยังไงดีนี
ทำมาก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
จะออ่กไปเติมต่อยังไงดีนี่
เล่นของยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย No R from
โนอาฟรอมไอโนอาสตอง
ไม่เคยดูไม่เคยดู
หาเลย
โอ้ยโทษที
เอ้ยเธออะ
เขาจะเช็คดูว่านี่มันใช่หรือเปล่า
แกล้งผู้หญิงงี้วะ
แล้วเธอหลักแก๊งผู้ชายได้ไง
ไม่ได้เก่ง
หรอ
ขึ้นไงดีเนี่ย
ก็น่าจะต้องใส่เหมือนกันดู
นั่นไม่กี่กองเอง
ใส่ในปรุง อ๋อ ใส่แล้ว ไม่งงหมดละตาลาย
นี่วะ
โอเคเหลือตรงนี้ละ เดี๋ยวก็จะเสร็จสมบูรณ์ละ
ลงไป
เรียบร้อย ที่เหลือก็ลงไปแล้วก็ขุดอีกบล็อกหนึ่ง
ลงไป
อีกบล็อกเอ้า
Fish
โอเคใส่ละที่เหลือก็ขุดแปลน มาเราขุดแปลนนะครับถ้าขุดแปลนแล้วมันจะสวยขนาดไหน ขุดสิ อึ๊บ โอ้ โอ้เป็นไง สวยมากเลยเดี๋ยวที่เหลือตกแต่งไฟนิดนึงครับอย่างเธอล่าสมบัติเงาจิตตามมายางไงถ้าไม่ล่าจะมีเหล็กได้ไงล่ะ
เธอ
แสบตามาก
วิธีการหาเหล็กลงเหมืองไม่ครับลงเหมืองอะไร
แสบตามาก
รู้จัก
เออแดดเย็นตา
วิธีการหากันนั่นแหละ
เออแดดเย็นตา
ก็งี้เขาก็เรียบร้อย
สวยงาม สวยงาม
ใช่สวยงามเสร็จภารกิจฮะ
นะ
เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวไม่นะเราสร้างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตัวคาแป๊บ
นะ
เอาตัวคาไปข้างบนนะฮะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเราจะไปดูมุมไกลๆหน่อยนะฮะว่าถ้าเรามองมาจากตรงนู้นมาตรงนี้มันจะสวยขนาดไหน จะสวยเท่ายาหยีหรือว่าสวยเท่ามีนา หรือเปล่า
ไม่รู้
นะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวคาวางตรงนี้กัน มองที่จะอุ้ยค่อนข้างดีเลยนะฮะถ้าแบบวิวไกลๆนี้เหมือนแบบ สวยนะซึ่งแปลนเนี่ยเรามันก็ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่ว่ามีแปลนเดียวนะก็จะมีแปลนอื่นด้วยนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนี่ ตึบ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 อันนี้กี่วันเนี่ย อีก4 วันนะ ไหนดูซิ มานี่นะครับนี่คือแปลนที่เราซื้อมาทั้งหมดนะครับก็จะมีแบบอันอื่นด้วยอย่างนี้แปลนบ้านน้ำแข็งนี่แปลนบ้านไม้น้ำแข็งมันเหมือนกันหรอวะแปลนบ้านน้ำแข็งอันนี้คือเป็นน้ำแข็งไงอันนี้เป็นไม้น้ำแข็ง ทุ่งแม่เป็นบ้านทุ่งน้ำแข็งเสร็จโอ้เจ็ดโอ้อะไรเยอะแยะเลยครับนี่6 7โอ้เพียบเยอะแยะเครื่องบ้านซึ่งบ้านผู้ใหญ่บ้านก็น่าจะมีหนึ่งในนี้เหมือนกันนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูมุมที่ไกลกว่านี้ไปหน่อยนิดนึงอ๋อสวยนะสวยสวย สะอาดเลยนี่ชึบชึบชึบ
ว่าแต่ก็ใกล้ตรุษจีนแล้วนะเธอ หรืออะไรวะ
โอ้จริงด้วยใกล้จะตรุษจีนแล้วนี่
นี่สวยมาก อะไรนะ
ใกล้ตรุษจีน
โอ้จริงด้วยใกล้จะตรุษจีนแล้วนี่
ไม่ ใกล้ตรุษจีนแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
นี่ไหนครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
อะไร
คุณหญิงฝากมาให้ครับไม้
อ๋อว่าไง ว่าไงเอ็งชื่ออะไรนะ อะไรวะชื่ออะไรวะจำได้ฉันเคยตั้งชื่อแกนี่ชื่ออะไรวะอะไรวะ
เดี๋ยวยุงไงครับ
อ๋อดายุใช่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 
ยัง
มีนะยังไม่เคยเห็นคนนี้ใช่ไหม นี่นะท่านผู้ชมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับซึ่งมีนะตัวนี้คือชื่อดายุกนะเป็นแบบคนจากอีกฝั่งหนึ่งของโลกนี้แหละน่าจะเคยมาก่อนเราแล้วแหละไอ้คนนี้คือเคยมา
อ๋อ ไม้มาไม้มา
ไปครับเอาไปครับเอาไปครับเอาไปครับ
ก่อนเราแล้ว แล้วก็รอดจากฝีมือของจินตามายา
มาไม้
เอาไม้ไปครับ
เลยมาอาศัยอยู่กับเรา
เอาไม้ไปครับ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 
เต็มตัวแล้วเอาไปเก็บที่นู่นไป
เอาไม้ไปครับเอาไม้ไปครับเอาไม้ไปครับ
ซึ่งนะมีนะคนนี้ก็จะประจำการอยู่ที่นู่นนะครับสุสานเขาจะอยู่ที่หอนาฬิกาสุสานไอ้นี่ดายุก
ครับ
ไม่ใช่มีบ้านใหม่แกสนใจปะ
ครับ
ใหญ่กว่าเดิมอีกนั่นน่ะอะไรไหมตรงนั้นน่ะสวยกว่าเดิมอีกนี่ดูดูดู
ไม่เห็นครับ
นี่เนี่ยตรงเนี้ย
ผมสายตาสั้นครับขอโทษด้วยครับ
ตัดไปเลย
โอ้สายตาสั้นนะโอเค ซึ่งนะก็แล้วก็บ้านแกใหม่แกแล้วกันนะดายุ
ตัดไปเลย
แล้วผมไม่มีที่นอน
ก็จะเป็นแบบพวกเฝ้าสังเกตการณ์นะครับปกติดายุจะอยู่บ้านตรงนี้นะครับที่แบบเป็นเอาเป็นนะครับตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวสร้างบ้านใหม่ให้ดายุเหมือนสร้างบ้านใหม่ให้ดายุเลยนะ ก็นะถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับเราขอจากไปด้วยภาพวิวสวยๆภาพนี้ภาพวิวสวยๆภาพนี้นะครับจากมุมไกลนี่นะครับขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนเล่นวิดีโออย่างสนุกสนานนะครับก็แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย